ถวายความเคารพ
ชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางรณิดาเหลืองกิติสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทน ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยคณะผู้จัดงาน และพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมร่วมกิจกรรม นิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติ และความรู้โรคหลอดเลือดสมองอย่างพร้อมเพรียงกัน ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ต่างมีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ได้เวียนมาบรรจบครบหกรอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มารวมตัวกันเพื่อสร้างกระแสให้คนนครพนมมีสุขภาพที่แข็งแรง ป้องกันโรคนะคะ การออกกำลังกายไม่ใช่ป้องกันเฉพาะสโตรกเท่านั้นนะคะ ทุกโรค เบาหวานความดันอะไรได้ทุกอย่างนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็เดิน ห้า กิโล วิ่ง สิบ กิโล ปั่น ยี่สิบห้า กิโลนะคะ พลตำรวจเอกดุลแสงสิงแก้ว ท่านก็ให้เกียรติมาเป็นกำลังใจให้พวกเรา ซึ่งปกติถ้าท่านมานครพนม พวกเราก็จะเห็นท่านปั่นจักรยานนะคะ วันนี้ท่านจะมาร่วมในพิธีแล้วก็ร่วมปั่นไปกับพวกเราไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะเห็นว่าโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่สิบ เฉลิมพระเกียรติสนามจังหวัดนครพนมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดี เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระองค์ท่านทรงเป็นแบบอย่างนะคะ แก่ประชาชนชาวไทยในการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกาย เพื่อให้ประชาชนชาวไทยทั่วประเทศตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพ ในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ด้วยการดำเนินงานเชิงรุกในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ และส่งเสริมให้มีกิจกรรมป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งจะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการรักษาลดการ ปัญหาโรคเรื้อรัง โดยให้ประชาชนทั่วไปทุกเพศทุกวัยทุกหมู่เหล่ามีโอกาสได้ออกกำลังกายอย่างง่ายๆ เช่นเดิน วิ่ง และปั่นนะคะ ก็ขอให้ชาวนครพนม หันมาให้ความสำคัญของของการออกกำลังกายนะคะ ง่ายๆ เดินก็ได้ วิ่งก็ได้ ปั่นก็ได้ แล้วเราจะสุขภาพดีไปด้วยกัน ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะห้ากิโลเมตร พร้อม เราจะนับไปพร้อมๆกัน